สวัสดีครับวันนี้นะผมมาเจอกูอีกแล้วนะกับCounter Strike นะ Xtream นะ Xtream ก็ว่าได้นะแค่นิ้วนะ กู เดี๋ยว อันนัมเบอร์บอทนะกูให้แม่งเปิดหมดเลยอะทำไมอะกูล็อกมึงเห็นไหมกูล็อกโอเคนะเริ่มเลย คุณครับอย่าเพิ่งพูดครับตอนนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณหรอกอะ ยังครับ เอาละครับผมก็มาอยู่กับ Xtream นะเพิ่งไปโหลดมาไฟล์ BitTorrent นะ ถ้าจะบอกว่าขอลิงก์หน่อยก็คงไม่ได้นะเพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวกูจะโดนไปด้วยนะโอเคทีมนี้มา นี่ตัวนี้มามึงโดน นี่ครับผมก็ ไอ้นี่นะ กดซื้อปืนนี่นะครับแล้วก็ปืนนี่ครับคิดคู่ครับโอ้ก็เท่เลยฮะ ดูสิฮะคิดคู่มึงดู ไม่ต้องเลยครับมึงไม่ต้องพูดแล้วผมขอลุยเดียวฮะ ครับ มา PeGaSuS double kill ครับมา บอทมึงเอาเฮียมึงยิงกูมึงยิงเพื่อนกูมึงยิงเพื่อนกูมึงยิงเพื่อนกูมึงยิงไปมึงยิงไปมึงยิงไปยิงไปมึงยิงไป มามึงเอาใหม่มามึงคราวนี้มึงโดนแน่ shotgun มึงตาย ตายตายมึง ตาย ตายมึง ครั้งที่แล้วจำได้มึงฆ่าเพื่อนกูมึงฆ่าเพื่อนกู มึงเจอซองหน่อยซองรุ่นพ่อกูปุ้ม ยิงยิงแม่งโอ้โหอยู่เป็นพวกเลย มามึงเอาใหม่ดู มึงไม่รอดแน่มึงนี่ปืนชาวล็อก มาปืนชาวล็อกกับนี่พกล็อกครับ มาล็อกอ้าวเฮ้ย เชี่ยคิดว่าพวกเดียวกันแม่ง เชี่ยเอาใหม่นะ ชาวล็อก พกชาวล็อก นะครับนะครับมึงมา อย่าเพิ่งถามครับ ถามเวลาอื่นคุณก็ไม่ถามนะคุณมาถามในเวลาไทยทำกูเนี่ย on air นะตอนนี้กูกำลัง on air อยู่นะ แรง คุณจะเล่าอะไรก็เล่ามานะแต่กูขอไม่ตอบก็แล้วกันนะครับ มา มึงมาเอ้า เจอมึง อ้าวพูดเดียวกันเฮียยิงมันทำไมวะ เอ้ายิงยิงยิงมายิงมาเอ้ายิงมากูก็ตายไปครับ ต่อมาเอาปืนอะไรดี ผมรู้นะครับ นี่ครับ เทศกาล นี่ครับ นี่ เน่ น้ำทั้งหมดเลยฮะ ปิ้ง ปิ๊ง ปิ๊ง ปุ๊บ ปิ๊งกึก เฮ้ยโย เอา ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ เชี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ระเบิดหัวใจมา ช็อตกันมา มึง ปืนมา ชึบ มาทำไม มา มาสิ มา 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 มาไหม ไม่มาเหรอ มึงจะมาไหม ฮะ เอา มึงโล่งเลย เฮ้ย บูม บูม บู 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 หลับครับ อันนี้เบิ่ม โอเคนะ คิดคู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ปืนนี่เลยอะ ต้องคู่เหมือนกันครับ เพราะมันเป็นคู่ครับ แม่งรักกันจริง รักกันวานปานจะกลืนกินอะไร ช่างแม่ง เฮ้ย มา อ้าว เชี่ยเพื่อนกู มาสิ มา จะมาไหม เฮ้ย อย่าโน มา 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 double เอ้ย คิว จะ double อะไรตอนนี้ ชึบ ลง เปลี่ยน โอ้ม ยิง ล็อก ล็อก ล็อกก่อนยิง ล็อกก่อนยิง หลับ โอ้ ครับ
มีหมูแดดเดียวมีอีกนะ อิ่มป่ะ
ครับ ตอนนี้นะ ก็ไปต่อนะครับ เอาเพื่อนกันนี่หว่า เฮ้ย เอาไม่ใช่เพื่อน ให้เราก็ไว้ใจนึกว่าเพื่อนกัน ชึบ เฮ้ย ผมไม่ได้หมายถึงมึงครับ อ้าว พี่ตัว เฮ้ย โอ้โห มากันเพียบเลย บูม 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 แน่ ฝันเขียว อุ้มเอือ เดทนะ เบิดหัวใจ ปืนคู่ ช็อตกัน เต็มเซตครับ อ้าว ทำอะไร ทำอะไรเพื่อนกู อ้าว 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 เพื่อนกัน อ้าว เพื่อนกัน โอ้โห รอยิงสะเกือบหมดแม็ก Yeah bitches ปุ๊บ ชุบชุบ โอ้ อ้าว ใครมาเซกู๊ดบายอะไรตรงนี้อ่ะ เจ้าเบช เฮ้ยนี่มันจุดเกิดเลยนี่หว่า เอ้ากูมาบุกจุดเกิดนี่หว่าเพิ่งรู้ มาฮะ อะไรอ่ะ ทำอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนกัน มึง ชึบชึบเปรก โลก จึบเปรกตริก เกลือ เฮ้ยเอ้า โอเค เดี๋ยวตายครั้งนี้ตายครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวตายครั้งนี้จบแล้วนะโอเค คราวนี้ใส่เต็มชุดเลยว่าจบแล้วมาเต็มชุด มึงมากูซื้อเต็มชุดครับ ซื้อหมดแล้วนี่ว่ะ ช่างแม่งโอเคศูนย์มาคราวนี้กูเต็มชุดบูเต็มที่ มา เอ้าซื้อระเบิด ลืมซื้อ ชึบ ชึบ มาระเบิดระเบิดอะ ไม่มีระเบิด เฮ้ยอย่ายิงกูมึง เฮ้ย โอ้โห double kill นะ triple kill มามึงเปลี่ยนโหมด ตรงนี้จุดเกิดนี่วะ เฮ้ย เฮ้ยด้านหลัง อย่าโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอ bye bye ไปก่อนเพียงเท่านี้นะเพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วตายโอเค bye bye